นับตั้งแต่เข้าตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง บรรดายักษ์ใหญ่บนเกาะอังกฤษต่างทุ่มเงินถุงเงินถัง เสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง เพื่อหวังจะเพิ่มโอกาสลุ้น trophy ในปีนี้ อาทิเช่นแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ก็ควักเงินกว่า หกสิบ ล้านยูโร คว้าดาวยิงแห่งอนาคตอย่างเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ฝั่งคู่แข่งโดยตรงอย่าง liverpool ก็จัดแข้งเบอร์ต้นๆของลีกโปรตุเกสอย่างดาร์วินนูเยส นี่ยังไม่นับทีมอื่นๆใน top six ของพรีเมียร์ลีกที่ต่างทุ่มเงินไปมากมายเพื่อให้เข้าใกล้ความสำเร็จ ทว่ากลับกัน ในสายตาของแฟนปืนใหญ่ สโมสรของพวกเขาทำได้เพียงดึงพระรองจากในลีกมาใช้งาน ในตอนแรกที่ได้ยินข่าว หลายๆคนอาจสงสัยว่าทำไมมิเกลอาร์เตต้าถึงเลือกเชซุส เหตุผลก็มีอยู่หลายข้อเลยครับ อย่างแรกเลยคือทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้ว ก่อนเข้ามาคุมทัพปืนใหญ่ อาร์เตต้าเคยทำงานเป็นผู้ช่วยของเป๊ปมาก่อน ไม่แปลกเลยหากเขาจะรู้จักมักจี และคุ้นเคยกับดาวยิงแซมบ้ารายนี้พอสมควร ซึ่งในเรื่องฝีเท้า ทัศนคติ รวมไปถึงสไตล์การเล่น อาร์เตต้าก็ย่อมรู้เช่นกัน อีกอย่าง การที่เชซุสเคยเล่นให้กับซิตี้ ก็ทำให้การปรับตัวที่อาร์เซนอลไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอย่างน้อย อาร์เตต้าก็ไม่ต้องเสียเวลาในการรอให้นักเตะคุ้นชินกับลีก รวมไปถึงเรื่องภาษา อาหารการกิน และการใช้ชีวิตด้วย สำหรับผม การมาของกาเบรียล เชซุสไม่ได้เป็นที่คาดหวังและน่าจับตามองขนาดนั้น เอาจริงๆอาจจะเรียกได้ว่ามองข้ามก็ได้ครับ เพราะอย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ ที่ซิตี้กาเบรียลมักจะอยู่ใต้ร่มเงาของเหล่าสตาร์คนอื่นๆในทีม มันมีแต่คำถามว่าการมาของเขาจะช่วยยกระดับของทีมทีมนี้ได้จริงๆหรอ ซึ่งท้ายที่สุดเชซุสก็ทำให้ผมต้องเปลี่ยนความคิดครับ ใครจะไปคิดกันล่ะ จากดาวเตะพระรองที่แมนซิตี้จู่ๆจะมาระเบิดฟอร์มโคตรแจ่มกับอาร์เซนอลได้ขนาดนี้ เจ็ดประตูจาก ห้า เกมในช่วง pre-season มันไม่ธรรมดาเลย ยิ่งเทียบกันกับกองหน้าตัวท็อปคนอื่นๆในลีก ภาษีของกาเบรียลก็ยิ่งสูง ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตัวเลขการทำประตูครับ ทั้งความเข้าใจในระบบ ความกระหาย รวมไปถึงสัญชาตญาณการจบสกอร์ ทุกอย่างมันลงตัวมากๆที่อาร์เซนอล ตอนนี้เชซุสไม่ต่างอะไรจากตัวประกอบแฟรนไชส์หนังฟอร์มยักษ์ที่เลือกมาเล่นเป็นพระเอกหนังอินดี้คุณภาพ อยู่แมนซิตี้เขาเป็นชื่อที่เท่าไหร่ในบรรดาสตาร์ของซิตี้กันล่ะ อาจจะห้าหรือหกเลยก็ได้มั้ง แต่ที่นี่เขาคือ top three ของทีมไปแล้ว อย่างน้อยในตำแหน่งหน้าเป้า เขาก็ถือเป็น number one ว่ากันตามตรง เรือใบสีฟ้าภายในมือของเป๊ป ถือเป็นทีมที่อยู่คนละชั้นกับอาร์เซนอลอย่างไม่ต้องสงสัย ทว่าสำหรับเชซุส เขาก็ประสบความสำเร็จในฐานะเกียรติยศไปแล้ว แต่ผลงานส่วนตัว คุณค่าในฐานะตัวหลัก รวมไปถึงชื่อเสียงของตัวเอง สำหรับเขามันยังไม่ได้พิสูจน์ เจ็ดประตูในช่วงปรีซีซั่นไม่มีใครร้อนแรงไปกว่านี้แล้วครับ กาเบรียลพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆ การตัดสินใจอำลาทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเวลานี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อมาอยู่กับทีมที่เป็นรองและไม่ได้แม้แต่ไปปรากฏตัวในรายการถ้วยใบใหญ่ที่สุดไม่ใช่เรื่องที่ตัดสินใจได้ง่ายนะ ทว่าบางครั้ง ความสำเร็จเงินทอง หรือเวทีที่แสงส่องไม่ใช่สิ่งที่คนต้องการเสมอไป โอกาสในการพิสูจน์คุณค่าของตัวเองในทีมที่วางเส้นทางที่ชัดเจนใต้การดูแลของใครสักคนที่เชื่อใจ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้กาเบรียล เชซุสเลือกจะมาที่อาร์เซนอล แม้ไม่รู้จะจบยังไงแต่ถึงตอนนี้กล้าพูดได้เลยครับว่าอาร์เซนอลที่มีกาเบรียล เชซุสอยู่จะกลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้สนุกไม่แพ้ทีมอื่นๆอย่างแน่นอนครับ